หน้าที่ปอก
ผมเคยมากับนายพรานผู้หนึ่ง อ้ายเพิ่นพาผมมา บัดนี้เพิ่นตัดเครือนั่นให้เบิ่งเด้
ที่น้ำ
ตัดแล้วก็
หาไหมเจ้า
มันว่าซั่น
<laughs> นี่เครือแม่น่ะ เครือหนึ่งเครืออีหยังหลายๆนะ
โอ้ย เครือหลงป่ากันแล้วเลย เครือบ่คือกัน
อืม
เออ
เอานอนเลย
คืออยู่นี่ เอาจริงนะ เขาเอา พอเราเป็นอะไรเขาเอาแบบ
ยังบ่ได้เนาะ
ตอนแรกกันจี
เขียนว่าบ่ต้องเอาเขียนนะ
ยายเราบอกเอาเสียมมา
เออ ต้องเอามาอยู่แล้ว
เพราะว่าผมมาตะกี้ผม โอ้ย ผมบ่ได้ขึ้นสูงปานนี้
ผมเอาไปต้องเอา
นี่นอน
เอาไว้ถ้ายงนะ เอาไว้มัน
เอาแม่
เอ้ย หลังไง ไงแล้ว ไงพันมัน น้อยน้อยเออ น้อยน้อยนะ
ป้าด นอนนั่นอ้วนดีแท้
งั้นบ่ต้องกินนะ แต่มาอาทิตย์ แต่มาเอาไหม
โอ้ ไม่อยู่ มาหักมันดีๆ นี่มันเดียว
คนนั้นนี่อีกทางหลังน่ะ อันนี้เนาะ นี่ไงก้อนนี่ไง
วะเนี่ยว้าดอกอ้วน
มันก็ได้พอใจแล้วเนาะโยม
ผมหาหน่อไม้ผมบ่เคยขึ้นสูงปานนี้ ผมจะตี
มันว่าขาลง มาเนาะ มันขึ้นที่ละเพราะว่ามันขึ้นภูหาหน่อไม้
เอ๊ะเพียงคือบ่มีผู้มาซื้อให้ คนมันนั่นติ
ไปจุดนี้
หัวก้อยมัน
อ้าคุณเจ้ามาเอาไม้ไปสูงขึ้นมีความมานะจังเนาะ เก่ง ดึกไม้ยามคืนนี่ได้ยินเสียงถีบไม้ลงนี่ปกลกปกลกเด้เนี่ย ฮะ ไอ้ห้องเขาก็แถวกัน เอาไปฟาร์มไก่เขาอยู่บ้าน
โอ้ มันอ่อนอยู่แม่นบ่เนี่ยจ้ะ
นี่ก็เอาบ่
<laughs> สองหน่อ หน่อนี้มันสิใหญ่บ่นี่นิดหน่อย หือ
ไม่ใช่
นั่น
คือบ่เห็น
นี่เด้ <laughs> หน่อมันซื้อกอมเนี่ย
เอาบ่
มันอ่อนก็เอาแต่ยอด
เอาย่างไปบ่เนี่ยมันลงพุ่นนี่บ่
ใจสิลงไปทางไหน
ลงไปมองเขาขึ้นตัว
โอ้ก็ลงไปหม่องใหม่ตัว
ฮะ
ลงไปมองไม่เอาไปข้างหน้าดิ
ไปหม่องใหม่ตัวจังสิเห็นหน่อไม้ไหม
แต่นั่นล่ะเขา
โค้งไว้พุ่นไหม
ไปพุ่นแม่โค้งไปพุ่นมาเลย ไปทำมันตัดไปมันเขาขึ้น เคียงเคียงเคียงป่าสุดหน้าอยู่
อยู่ทางใด
เดี๋ยว
นั่นบ่
มันมาฟังเสียงเครื่องเด้อ
ผมว่ามันอยู่ทางพี่นะ
พี่เอาผู้พามาลงป่าแล้ว
เขาไปเลย มา
ตรงนี้มัน อันน่าเกี้ยงแท้
ปล่อยไว้หั่นล่ะ มีคนเดียวมันว่างอนนายมาเบิ่ง ยังห้อยยังขวดอยู่น่ะโยม
หนูเลย
หมูป่าถึง
หากิน
เอา
ปาดหัวกันซะ ทุกมีเอาไปมาเอาว่าหนาเจ้
อืม เอาละตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
พ่อของไงอ่ะ ห้อยของเหมาขึ้นกัน
มันทำไม
นี่ไหม นี่
โอ้ขึ้น คือ
ไป
เปิดไปปอกพุ่นนะ
ไปบอก
มันโป่งมันจะให้ป้าน้อย
นี่พ่อ ซุมอันตุ๊ปูนี่บ่คนออกมันติ
เอ๊ะ
ซุมนิดหน่อยนี่ไหม
บ่ เดี๋ยวไปละเอาละ
ยาวสับมาเลย ได้อยู่อันนี้ยาวน่ะ
เดี๋ยวนี้พ่อ พ่อ
เดี๋ยว มันจะประกอบแล้ว
โอ้ ป่านี่เป็นตามาอยู่ จำไว้เด้อ
ถ้าบ่ถืกจักเทื่อเด้อ ตั้งใจเนาะ ตั้งใจว่าสิไปพุ้น พอแต่เห็นหน่อไม้มันต้องเลี้ยวตามหน่อไม้ด้วยบัดนี้ มาบ่หมดเด้อ
มันก็เศร้าเลยบัดนี้
เจ้าฮู้จักอยู่ว่ามาโลด บ่ต้องชวนผมดอก
เออ ตามมาท้ากินซื่อๆ เนาะ ตาเพิ่นมา
โอ้ ไม่ตั้งคนกี่ตัง
ให้รายได้นำแหน่ มีรายได้อยู่
ก่อนจะไหว้ก็บอกตัว
จักบาท มารับเอง 40 บาทก็พอเนาะ อ้ายเนาะ
เออ ถ้ามารับเอากับหม่อง
50 บาท
นั่นน่ะ ถ้าส่ง 50
บ้านน่ะ
หมดแล้ว
ในเขตอำเภอสีชมพูเนี่ย
เออ 50 บาท โอ้ คือใส่เสื้อทีมเถอะ
เสื้อทีม
เราซื้ออันน้ำแข็งแจกให้นะ พวกเจ้าไปอย่างไรเขาจะลืมมาไปเฮ็ดงานก่อสร้าง ลืมมา มาจากบริษัทที่เห็นมาได้ปะ
เจ้าจะซื้อน้ำแข็งมาบ่
ซื้อมาจ้ะ ก็บ่มีเนาะ ที่ละกูด้วยกูด้วย
กินน้ำแข็งเนาะ
นี่เด้พ่อ พ่อ เห็นบ่หน่อมันน่ะ แม่ เอาหนึ่ง
แต่ตัวมันออกไปไกล บ่เอาน้อย
เบ้อ
ไม่อื่นต้องเอาให้ได้ทุกคน
เออ คันไปคือหม่องมันจังซี่ก็โอเคอยู่
เอาไปทางพุ่นเลย ลงมาทางพุ่น
นี่เด้ หน่อยาวๆ นี่บ่ บ่พอ นี่
หน่อน้อยต้องเอาดอก
เบ้ย นี่บ่เอามันตีเนี่ย
เดี๋ยวอีฮอดติ
บ่เอาหน่อน้อย เอาแต่หน่อใน
ก้อนหินก้อนนี้มันกันอยู่ทางใต้นี่ ผมเอามาโทรงัดเอาอยู่เรื่อย จะมาเบิ่งลายมันดูงามบ่
เซ
เห็นไหม ที่ล่มลงนะ
ต้องมันเมียอะไร แม่นไปใส่อะไร
บ่เอาได้หน่อใหญ่ๆ หลายแล้ว บ่เอาเบบีอะ
ไป ไปพุ่น อ้อม
คนจะซื้อมาขายต่อ
ไปรับซื้ออยู่หั่นได้บ่
จ้า มีคนหาขายอยู่ไทบ้านเพิ่น เอ้อ อ้วนคือแท้ <laughs> ยังก็ตอม ไม่ได้ก่อยอมาทา
ทากอยอมันน้ำเลย
บอกลงไปพร้อมค่ะ สิได้บ่หนัก หมดจ่อมัน เอาเสียม
ได้ดอก โอ้ คันบ่เสียมบ่ได้ คือยายว่า ได้แล้ว หักแล้ว
มันเฮ็ดหยังได้แน่จ้ะ เฮ็ดได้แต่หน่อไม้ส้มติ
แม่น
อ๋อ
ขมติ
หน่อไม้ซุมนี้จังเอาใส่ถุงได้ หน่อไม้จุก
หน่อไม้ซุมยาวๆ น่ะเขาใส่ถุง
อ๋อ มีหลายชนิดตัวนี่
สี่เทื่อนี่แหละ เต็มอยู่นี่ ปอกแบบนี้ไปเลย
จังเบา
อันนี้ปอกได้หน่อหนึ่ง
ก็ได้อีกหน่อหนึ่งเมื่อกี้ เสียมได้บ้างวะ หน่อไม้ซาง
สูงนะ
โอ้ อันหน่อใหญ่นี่ติเอิ้นหน่อไม้ซาง อันที่เฮาเอาเมื่อกี้เด้
มันไม่หัว
โอ้ คันหน่อใหญ่สิ
อันนี้ที่ยายว่าให้ก้นเอานั่นดิ มันกำลังออกดิ โอ้โห โอ้
มันคนละหน่อไม้กัน ฮะ
โอ้ มันจะเป็นป่าอยู่ประมาณนี้แหละ จำบ่ผิดอะ ผมบ่ขึ้นสูงจักเทื่อ มันขึ้นเลาะๆนี่แหละ ผมว่าผมลง
มันจักหน่อ
สองหน่อ สองหน่อ
แม่นหม่องนี่แหละ อยู่แถวนี่แหละ มันฮอดต้นอันนี้แหละ มันต้นใหญ่ๆ
ไอ้เปิ้นบอกฮะ
ค้างสิ
ครับเนี่ย
โอ้ ได้อยู่ครับ ได้ครับ
เออ ท่านนี่ก็พอใจแล้วสิ ยังบ่ไปเห็นป่ามันเนาะ ไปหาเหลียวเบิ่งว่าได้ย่างไปหาเอาเนาะ
ขึ้นไปอีก
นั่นล่ะ ก็ผมอยากไปนำเจ้า จะได้ฮู้ว่าหมาเฮาลงมาเอา
บ่เชื่อดอก
ไปพูดแม่มายังกู
ผมมายามใดผมบ่พ้ออันเก่า
ไปพูดแม่ เอาเที่ยวน้ำไม้มาไว้ห้อย
เอาเจ้าเอาน้ำขึ้นไปหมดติ
นี่นั่น
สองขวดเอา
ในกระเป๋ามิวเด้กับในถุงยามนี่เด้ เอาใส่ถุงแล้ว
โอ้ย กางเกงให้เปียกนี่ยังหนักเลย
ลากขึ้นไปนะ
บ่ายเลยไปละ จำหม่องไว้ได้ล่ะ เอามา เอาไปลืมหม่องไว้ซะ
โอ้ อันนี้แม่นไม้ติเนี่ย ว่าแม่นหิน
มันคือไม้
แม่น
มันคือไม้กลายเป็นหิน น่าสิเป็นไม้แต่โดนแล้ว
มันล้มลง
ล้มลงเป็นหินต่อไป เพราะเราจินตนาการ
แต่ว่าอยู่แถวคนวัดนั่นเป็นไม้อีหลีเลย เป็นท่อนไม้
เขาพ้ออันไดโนเสาร์ใหม่ตัว เขาออกข่าว มันคือบ่พ้อเนี่ย สิดังเลยเนี่ย อะไรนะ จ้ะ มีหลายสี ป๊าด ยุง
ไม่ได้เจออันเครือผักสามเป็นยังไงครับ
เออ ย่างผมมานำอ่ะ
มาสาม
ย่างผมมานำด้วยอยู่
เรามาสามเช้า
เมื่ออีแม่สามมาพอดี
เออ
ฮะ
ทำไมกำลังอีพอจะทำพวกผมมากุ้นอยู่ดิ
แม่น
จงไว้นะให้มันแตก
ตาได้เอาหยังกวนบ่
เอาเสียมแล้วกวนเนาะ สร้างจังได้
นี่
เจ้ายุงเราก็ต้องเอาเสียมมาสัก มันโคกว่าตัวที่
เอาหน่อนั่นคือแทงยาวๆ
ปลา ยงเงินใส่ตาขึ้นไปแล้วซั่น โอ้ นึกว่าพ่อเป็นคนเนาะวะ ไม่ได้ฮู้นะ มันเป็นป่าบ่ทางหั่นน่ะ
เป็นป่าฮวกไปเบิดนี่ล่ะ
บ่ ป่าซางแหม
โอ้ เป็นป่าขาว ล้อขาวผา มีแต่ป่าซาง
ล่ะ มันได้ฮู้ไปซั่นล่ะ ยังบ่รู้เรื่องเนาะ
ผมบ่ได้ขึ้นมาสูงปานนี้จักเทื่อตา
จักป่าซางอยู่ไส น้ำหา
หลายโพดป่า
บ่ ผมขึ้นมาทีแรกก็แม่นป่าซางโลดตะกี้
ถ้าไปหั่นนั่นน่ะ การหั่นมันรับ มันเหลียวเห็นวิวแล้ว เห็นบ่
ยังมา มือหื้อยังมา
เออ
เออ นี่ไปจอดตีนภูพี่ติ
ครับ
มองกันเที่ยงตั้งสูบน้ำ
เออ มันตาสูบน้ำมันตั้งอยู่เด้ คือเสียงเครื่องเนี่ย
คือเป็นตามาหาหน่อไม้ขายเนี่ย ไปอยู่เตี้ยคือเนี่ย
คือขายดีแล้วตะกี้ เลี้ยงแมงกับแมงก็ได้
ติ อาชีพเก่าตัวซั่นน่ะ อาชีพเก่า
วางไว้ซั่นล่ะ
เอาตาอยู่หั่น
ลงห้องทำไมเด้อ
ยุง
ไล่ไป ไล่สดไปพร้อมสิ
เอาไปลงยูทูบตา
เออ ลงให้เลยนะ ไปหาไป
ตาเฮ็ดมาจักปีแล้ว
กิโลละ 16 บาทเนี่ย
กิโลละ 16 บาทติจ้ะ มีคนมารับบ่ หรือว่าไปหาขายนำบ้าน
ขายนำบ้านนี่ละ
เผื่อมีคนอยากได้ ผมสิบอกเพิ่น โลละ 16 บาทว่าติจ้ะ อายุเท่าใดแล้วเนี่ยคะตา
ฮะ
อายุเท่าใดแล้วคะ
60 ปีขึ้นมานี่ละ
เก่งแท้ มันเฮ็ดแต่หน่อไม้ส้มได้อย่างเดียวแม่นบ่ตา
บ่สร้างเฮ็ดหน่อไม้ส้มเป็นดี
โลละ 16 บาท โอ้
โอ้ย บ่มีดอกหน่อไม้น่ะ
เป็นตาขายโลละ 20 พุ้นละตา มันนานฮอดพื้น
โอ้ย เพิ่นก็บ่ซื้อโอ้นี่ละ หน่อฮวกยาวๆ ฮอกเขาดีๆ นี่หลายเด้อล่ะ
ข้างบนติตา โอ้ โอ้
ล่มใช่ไหม
ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไป
มือละ
เนี่ยสบาย
อืม
เออผมจะได้เลิกงานนะคุณนะ
เราโหลดเราเขียนเรา
บอกจะได้ผมเบิ่งปลาได้นะ มันต้องรัดถึงนี่หรือเปล่า
เออ
เพราะว่านี่พวกผมหามาทางใต้เห็นปะ
เออ
มันต้องรัดไปหาเสียงเครื่องเขานี่
เห็นไหม
เบี่ยงไปพุ่น
เอา
เอาน้ำไม้อยู่ที่นี่
เขาเมียกี่
บ่เอาน้ำไม้แต่ทำไมนอนลงเนี่ยนอนลงยกพักนั่นได้ป่ะพักก่อน
พักแล้ว
ที่เอาบ้าน
เอาเลย
เอาได้ว่าตาสิ
เอายำลงมาเอาเลย
เฮ้ยเอารถ
เพราะว่าผมหามาจากพุ่นน่ะหาขึ้นมาเปียงนี่สิต้องรัดพี่ไหม
ไปยังสั่นยังสั่น
เออนะเขารัดไปที่แบบนี้ตอนนี้ไปฮอดฐานล่างแล้วเนี่ยอันนี้ฐานที่สองเนี่ยฮอดมันก็ฮอดตีนแล้วเนี่ย
อืม
เสียจำดีวะเดี๋ยวมาน้ำตารอบนึงบันนี้เจ้า มาเองได้เลยบันนี้
คือเคยเห็นเราอยู่เลยเนาะ
คือเคยเห็น
เมื่อนั้นเรามา ยกเฮียนซอยผมเดี๋ยว
มาขับรถโค้ง
เจ้าก็เห็นผมอยู่
คือที่ห้อนี้มันยังคล่องไหม
สมป
ไปโซล่าคนทาง มองลงมาแล้ว
เอาคุณอยู่ตรงเครื่องยังมีอยู่ตัวน่ะ
หืม
ยิงถ่ายรูปลงอยู่เมื่อวานโอ้นอนเขาก็เป็นสีของเขาก็เป็นสัตว์วะ
มาถูตามีแต่
ลงเป็ดให้
นออ้วน
ให้ยิงก็ได้
แอนตี้ที่มันเป็นให้ขาย
เออ